สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นโลบูทเหมือนเดิม บอกฟุตนะ ได้เข้ามาเร็ว ฟาร์มตังไป ตัดภาพ เก็บกล่อง ตัดภาพไปตอนสุ่มผลปีศาจได้เลยแล้วกัน ไอ้เฮ้งจากที่เราเก็บกล่องไปซะนานเลย มารอบสุดท้ายแล้ว ขาบ่มีแฮง ไปเลย เจ้า จะออกทำไมเนี่ยผมก็ตัดภาพไปตอนสุ่มผลเลยแล้วกัน มาทำการสุ่มผลกันเลยนะครับน้องๆว่าจะได้ผลอะไร สุ่มไป ขอเป็นผลโลเกียโหดโหดตึงตึงตัวโหดโหดตัวตึงตึงตัวโหดตัวตึง ไอสัตว์เอามาทำไมไอควาย มาเย็ดที่ ถ้ามันไม่ได้ผลดีซื้อดาบก็ได้วะ ฟาร์มและ ตัดภาพเลยแล้วกัน หลังจากที่เราฟาร์มไปเราก็มาฟาร์มกับลิงหน้าโง่ นี่ คุณได้ผลปีศาจมา ซึ่งก็เกลือ มาสู้กับบอสลิง ไปกิน มันกระตุกจังวะ มาเลย เราตัดภาพเลยแล้วกันผมก็ หลบหลีกแบบดิจิตัล ไปดิ ไปดิ อะ โอ้ ไปเด็ก ถึงชิบหายเลย ไอ้เปรต หนึ่งสอง ไปเด็ก อืม กิน ดาบหันหน้ามึงไอ้สัส ลง ว่ามึงเก่งมากเหรอวะ ตกน้ำตายพอดี เอาเกม เกมดีมีคุณภาพ เดินไม่ได้สิ ไอ้สัส แหลกชิบหาย สัตว์ โคตรกระตุกเลยครับน้อง ฆ่ามันอีกสักรอบ เปิดพัดลม พ่อจะเฮ็ดหยัง ฆ่ามัน ไปที่หลบหลีก ตายซะ มาตัดภาพฟาร์มบอส ตอนนี้เราก็เวล 30 กันแล้ว เราไปเกาะบาร์กี้ดีกว่า ตัดภาพไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว ไปซื้อดาบกันเลยดีกว่า หรือไอ้พวกหน้าส้นตีน ซื้อดาบมา ทริปเปิลคาตานะ ตัดภาพตอนฟาร์มเลยดีกว่า มาตีมอนกันเถอะ ได้จะสุ่มผลปีศาจได้แล้ว มาทำอะไรตรงนี้ ไอ้สัส เปลี่ยนชื่อช่องชื่อว่าแจ็ค XD เรียกง่ายดี ชื่อเก่ามันมั่วซั่วครับ นี่ขอฟาร์มสักเวล 60 อะไรเนี่ย เพราะว่าดูแบตผมก่อน เหลือ 8 เย้ ได้ตังค์แล้ว รู้สึก ไอ้มอนไอ้ตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ ไม่สนแล้ว ไปสุ่มผลดีกว่า สุ่มผลกันเลยครับพี่น้อง ตัดภาพเลยแล้วกัน ถึงเวลาแล้ว ฆ่าไปสักหนึ่งตัว เราก็ไปสุ่มผลหน่อย ไปสุ่มผลปีศาจกันเลย เราไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ แล้วผมคิดว่า เขาฆ่าเราเนี่ย เซฟแป๊บ เซฟก่อน รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็รู้สึกไม่ปลอด นี่ไง ฆ่าตัวตายกัน ชึบยังไม่สุ่มผลนะ โอเค เราไปสุ่มผล ฟันมัน โอเค มันก็จะไม่ต้องสามารถฆ่าเราได้ สุ่มผลเลย ขอเป็นผลดีๆอ่ะลุง ก่อน แบบ โหดๆได้เปล่า โหดๆอ่ะ สุ่มผลปิดคลิปหน่อย เอ้า สัตว์เอ้ย ถ้ามันสุ่มผลไม่ได้กูก็ ซื้อผล ใช่ ซื้อผลปิดคลิป ไม่ไปฟาร์มนอกโลกนะ กินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ซื้อผลก่อน ขายบ่ สัตว์แม่งไม่ขายไว้ โห บายก่อนนะครับทุกคน บาย